พี่เจฟอัปเดตม่อนมิ้นหน่อย10 วันและจากที่พี่เจฟใส่ตัวบำรุงลงไปเนาะเรื่องรากอะมิโนเนาะ
ใช่
เป็นไงคะ
อ่ะสังเกตอย่างแรกเลยนะใบตึงขึ้นตั้งขึ้นอ่ะ
ไอตัวแกนกลางเนี่ย
จากตกอ่ะ แต่ใบยังห่ออยู่เห็นไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ว
ใบนึงก็ตั้งใบนึงก็ตั้งขึ้น
ใช่ แล้วดูดิราก
โอ้โหเดี๋ยวถ้าพี่ฝนหารูปเทียบได้เดี๋ยวเทียบให้ดูกับก่อนหน้านี้กับตอนนี้
ยุบยับเลยเห็นไหม เห็นปะ10 วันแล้ววันนี้จะเอาลาดอีกทีนึง
ใช่ค่ะ อ๋อลาอีกทีแต่ว่าพี่เจฟจะยังไว้ที่เดิมเลยใช่ไหม
ที่เดิม ถูกต้อง
นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูอีกที
คือ
ใบ ตั้งขึ้น
ผมจะรอให้มัน ใบตึงอย่างเงี้ย แล้วก็รากเดินดีๆแล้วคราวนี้อัพไซด์ขึ้นดาดฟ้าเพราะว่าผมคงไม่ได้ยกปล่อยใหญ่เลย แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ติดใจเรื่องปล่อยไม้ใหญ่แล้วนะ
เดี๋ยวพี่เจฟจะทำอะไรนะจะลาดเร่งรากอีก
ใช่ ใช่เพราะว่าเร่งรากตัวใหม่เนี่ยมันบำรุงทั้งเร่งรากและการเจริญงอกงามด้วยคราวนี้ก็ผสมรากเหมือนเดิม โอเค
แต่ว่ายังจะปล่อยไว้ที่เดิมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนเลยนะ
ถูกต้องที่เดิมไว้อย่างเงี้ยแหละ
โอเคประมาณนี้ทุกคนค่ะ ดูใกล้ๆ ตึงขึ้น ตึงขึ้นแต่ตรงนี้ห่ออยู่นะแต่ว่าพัฒนาการดีทุกคนเห็นใช่ไหม รากดีโอเค วางไว้ที่เดิมค่ะ